วันนี้เรามีจอ สองร้อยสี่สิบ Hz
ภาพมันสวยอย่างวะพี่
ไม่เคยเล่นเกมภาพสวยขนาดนี้มาก่อน
อันอันอันนี้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ตอบผิดล้างห้องน้ำเย็นนี้ วันนี้เราจะมาลองทดสอบกันนะฮะว่าเราเป็นทาสการตลาดหรือแยกได้จริงกับอัตรา refresh rate จอ
กี่ Hz ดี
วันนี้เรามีจอ สองร้อยสี่สิบ Hz คุณคิดว่า Hz คุณแยกออกไหมครับ
ผมว่าผมแยกได้
แยกได้นะ
ผมว่าแยกได้
คุณว่าแยก Hz จอได้ไหมครับ
มันน่าจะมีความต่างอยู่
ต้องมีความต่าง
เออ
แล้วคุณล่ะครับ
มาดูกันว่าจะได้ซื้อจอใหม่ไหม
อ่าแล้วคุณล่ะครับ
อ่า โอ้ยเราเป็นตานักบินอยู่แล้ว
นี่เขาเทพวาโลคุณคิดว่า
เออ เออ
Hz จอคุณแยกออกจริงหรือเปล่าครับ
จริงเดี๋ยว test เลย
อ่าคุณคิดว่าไงครับ
โอ้เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กสบายสบาย
นี่
ถ้าเกินสองร้อยไม่มั่นใจแล้วพี่
ไอ้วันนี้จบกันที่สองร้อยสี่สิบ Hz อ่า
สายอีสปอร์ตโดยตรงสบายๆครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับถ้าสมมติตอบผิดอันนี้เรียนไม่จบเลยนะครับสาย e-sport ด้วย
เอา แล้วเรากติกาคือยังไง
กติกาพี่จะกำหนดให้เริ่มแรกเลยพี่มีจอตัวนี้ที่เป็นแบบสองร้อยสี่สิบ Hz อันนี้เป็นจอสองร้อยสี่สิบ Hz ให้ทุกคนลองเล่นลองสัมผัสลอง feeling ของสองร้อยสี่สิบ Hz ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะปรับเป็น Hz Hz ให้หลังจากนั้นให้ทุกคนหันหน้าไปทางอื่นพี่จะปรับตั้งค่า Hz และให้ลองทายดูว่านี่คือหกสิบหรือสองร้อยสี่สิบ
สองสี่สิบมีกี่ค่าสองร้อยสี่สิบหกสิบ Hz
อ่ะค่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แล้วกัน
อ่าจัดไป
เรามีสามค่าแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเขียนคำตอบว่าที่ปรับอยู่มันคืออะไรเห็นปะ
เอา
อ่ะให้ทุกคนลองเสพกันเลยครับสองร้อยสี่สิบ Hz ลองกันได้เลยครับใครอยากลองลองก่อนได้เลยครับช่วงสาระน่ารู้อัตรา refresh rate ของจอคืออะไรทำไมมันมีเยอะจัง Hz Hz เก้าสิบ Hz หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz สองร้อยสี่สิบ Hz เราต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอัตรา refresh rate คือจำนวนครั้งที่หน้าจอเนี่ยเขาสามารถแสดงเนื้อหาได้ภายในหนึ่งวินะครับยิ่งอัตรา refresh rate สูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็หมายความว่าหน้าจอจะสามารถแสดงภาพได้มากขึ้นภายในหนึ่งวิเช่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz คือหน้าจอจะแสดงภาพขึ้นมาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ภาพในหนึ่งวิทำให้ภาพในจอยุคนี้เนี่ยแสดงผลได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate สูงที่สุดในโลกณวันนี้นะครับเขามีค่าอัตรา refresh rate เนี่ยสูงถึงห้าร้อยสี่สิบ Hz แต่ถ้าอัตรา frame rate ของการ์ดจอเนี่ยไม่ถึง refresh rate ของหน้าจอภาพมันก็ไม่ลื่นอยู่ดีนะครับ
ใช้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช้ทุกวันอยู่แล้ว
นี่
เฮ้ย อ๋อไอกระดาษนี้คือปิดด้วยใช่ไหม
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดูอันเนี้ยมันคือจะเป็นตัว
สองร้อยสี่สิบ
Hz หน้าจอที่เราตั้งค่าไว้สองร้อยสี่สิบ Hz เครื่องนี้แรงอยู่แล้วยังไงก็ได้ frame rate ถึง
อ๋อเรามี frame rate โชว์ไว้ฝั่งนี้ด้วย
ไม่มีเราจะปิดไว้เราจะไม่ให้โชว์อะไรทั้งสิ้นปรับกราฟิกเป็น
ปิดเหรอ
low ได้เลยเอาให้แบบเน้น frame rate บ้าพลังยังไงก็ถึงสองร้อยสี่สิบ
อันนี้พันเฟรม พันเฟรมก็คือเราไม่รู้
อ่ะปิดไปอันเนี้ย
อ่ะ
อ่ะช่างมันเฟรมอันนี้เราไม่รู้อยู่แล้วให้ลองเล่นให้ลองเสพกันนะครับสองร้อยสี่สิบ Hz เอาทุกคนให้ลองกันเต็มที่กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยลองอีก
อ่ายังไงวะ
setting หนึ่งที่เป็น หกสิบ Hz
อ่ะ ลองลองลองอุ้ย
เอาไว้ว่าจับเดินเล่นอย่างนั้นเดียวแล้วกัน เออเนี่ย อันนี้มี motion อันนี้เปิด
มันไม่ได้อยู่ที่เกม
motion ปะเนี่ยทำไมมันภาพมันสวยจังอะ
วันนี้อะไร
เออภาพมันสวยแปลกๆปะ
โอ้ยมันหกร้อยเฟรมเนี่ย เอฟ พี เอส Client หกร้อยเฟรมยังไงก็เกินอยู่แล้ว
จำไว้นะครับ feeling สองร้อยสี่สิบ Hz นะครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าใครอยากลองอีกครับเอาลองเร็ว
เออพี่ไปไป
เร็ว
ลองเร็ว
ไป ดันเลย
ได้เลยเดี๋ยวลองมาดูนะ
ตอบผิดล้างห้องน้ำเย็นนี้ได้ขยันกันหน่อย
เฮ้ย
<laughs> ได้ตั้งใจกัน
จ้าเลยสิ อันหนึ่งอันนี้คือสองร้อยสี่สิบเหรอ
เรื่องหัว
ใช่สองร้อยสี่สิบ
เราต้องเปิดค่าโชว์ไว้ก่อนปะ
อ่ะได้ได้อยากเปิดก็เปิดเปิดไปก่อน
สองร้อยสี่สิบเฟรม
เอ้าเราก็ต้องดูไงว่าแบบความ sensitive ของจออะไรอย่างงี้อ่าโอเคเอาละ
อ่าใครอยากลองอีก
มันมี motion blur เปล่า นะ
อ่ะปิดได้ปิดได้อยากปรับ setting อะไรก็ปรับไปปรับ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 เอาเต็มที่เลยอยากปรับอะไรปรับ motion blur
ไม่มี
อ่าโอเค
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
เหมือนภาพมันสวยอย่างวะพี่
ไม่เคยเล่นเกมภาพสวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
อันอันอันนี้เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่ากราฟิกไง
อ๋อโอเคโอเค
ปกติเล่นมาโลปรับภาพต่ำตลอด ไม่ใช่แค่มาโลทุกเกม
โอ้ย
เฮ้ย
ลื่นเลยฮะ
เออ
อุ้ยลื่นเกินยิงไม่โดน
อ่า
อ่ะกี่พี่
อ่าโอเคใครอยากลองสองร้อยสี่สิบ
ลื่นเกิน
เออแยกแยกยาก
อ้าวนี่ก็ยิงโดนเนี่ยทำไมเล่นวิดีโอยิงไม่โดนอ่ะ
เออ
ไม่ใช่คนละเกมหรือเปล่า โอเค
โอเคจำได้แล้วว่าสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์
นะ
อ่ะเดี๋ยวเบรก
ลองมาเอา
ลื่นจัด เอออ้วกแตกแล้วตอนเนี้ย โอ้ย โอเคโอเคจำได้
เห็นนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองปรับ Hz จอให้เหลือ หกสิบ Hz ปึ๊บไม่ไม่ไม่หกสิบ Hz มาลอง หกสิบ Hz ก่อน
อ๋อ
อ๋อมาลองหกสิบเฮิร์ตซ์ก่อน
ยังไม่ไป test เหรอ
ยังยังยังอ่ะลอง feeling ของ หกสิบ Hz ครับ
ขอจับก่อนเลย
เฮ้ยรู้แล้วว่ามันกระตุกเนี่ย
อันนี้โอ้โห
โอ้โหอันนี้เห็นชัดเลยอ่ะอันนี้เห็นจริง
อันนี้อันนี้ชัดชัดมากอ่ะ
เออ
ดูดิ
อันนี้ตอบได้เลย
หกสิบเฮิร์ตซ์
โอ้แบบแบบคือมันชัดแบบไม่รู้จะชัดกว่านี้ไปยังไงแล้วอ่ะ
อ่ะอยากใครอยากลองไหมครับ หกสิบ Hz ตอนนี้มีคนหนึ่งกำลังมงมันต่างยังไงวะ
พี่ดิดูว่า
ต่างอยู่นะ
ใช่
อ่ะเอาใหม่ไปลองไปลองเล่นไปลองเล่น
นิดนึงอ่ะอ่ะ
หกสิบ Hz
คือเดียวอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เป็นโปรมากไงอ่ะก็จะเป็นมุมมองของคนที่แบบว่า
อ่ะ คือคืออย่างนี้วันนี้เราจะมีคนที่ไม่ได้เล่นเกมคนที่เล่นเกมบ้างแล้วก็คนที่ติดเกมเลยลองดูกันว่าไอ้ Hz หน้าจอเนี่ยมันต่างกันจริงหรือเปล่า เออ
โอเค
เราให้ลองแค่สองร้อยสี่สิบกับหกสิบนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต้องลองได้ไหมครับ
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองให้มันดูว่ามันต่างให้ความรู้สึกต่าง
จะลองได้ไหมครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้ใครอยากลอง หกสิบ Hz ไหมครับ
อ้วกไม่มีอะ
หกสิบเฮิร์ตซ์
มันดูออกเลยเหรอ
ก็ต้องเอาร้อยสี่สี่มาขั้นกลาง
อ่ะเดี๋ยวลองปรับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ให้ดูนิดนึงไม่คือหลายคนจะชอบบอกว่าอะไรนะจอเกินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แยกไม่ออกแล้วอ่ะไหนลองลองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
โอ้โห
ก็แยกออกอยู่นะอันนี้พี่แยกออกอยู่นะสองร้อยสี่สิบ
เออ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ
เอาจริงไหมรู้สึกมันรู้สึกต่างจริงๆนะ ไม่รู้อ่ะต้องรอดู blind test ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าบางทีก็
ก็แยกไม่ออกพี่แยกไม่ออก
เหรอ
อันนี้พี่แยกออกนะร้อยร้อยสี่สี่กับสองสี่
พี่ว่าพี่ว่าเราขยับเมาส์อ่ะมันรู้สึกแต่ต้องรอดู
ตอนนี้ดีมกำลังหันหลังแล้ว
ตอนนี้เราเราเรามี bias ไง
ทำไมมันบอกต่างกันหมดเลยวะ
เราเรามี bias แล้วเราเห็นเราเห็น
ทำไมเราดูแล้วรู้สึกไม่ต่างวะ
เราเห็นเฮิร์ตจอไงเรารู้ไงเออ
โอเคนะใครใครอยากลองร้อยสี่สี่ไหม
อ๋อเดี๋ยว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 ขอลองขอลอง
อ่าลองลองหกสิบกับร้อยสี่สี่ต้องต่างแหละเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อหกสิบกับร้อยสี่สิบต่างแต่
ร้อยสี่สี่กับสองร้อยสี่สิบอ่ะ
ร้อยสี่สี่ไป
ใช่
อันนั้นจะเริ่มยากแล้ว โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวนะทุกคนครับหันหลังครับ
หันหลังหันหลัง
หันหลังครับหันหลังมาให้หมดทุกคนนะครับผม
เฮ้ยเราดูสะท้อนผ่านเลนส์กล้องได้ปะ
แอบแอบดูในเลนส์กล้อง
เออ
โอเค ลองเลยครับแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทุกคนลองเสร็จผมจะมีกระดาษให้ทุกคนเขียนนะครับว่าคุณตอบอะไรกัน ลองได้เลยครับ
เฮ้ย
มีในใจละมีในใจละมีตัวเลขในใจละ
มีมีสามค่าใช่ป่ะหกสิบสองร้อยสี่สิบร้อยร้อยสี่สี่ใช่ป่ะ
ใช่จะมีทั้งหมดสามค่าครับ
อันนี้ร้อยสี่สี่ Hz ผมผมตอบเลย
คุณอย่าเพิ่งไปตอบให้คนอื่นไขว้เขวสิครับ
ใช่ไหม
ให้
รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทุกคนจะต้องเขียนคำตอบครับ
เออผมว่าไอ้นี่
แต่มีตัวเลขในใจละ
เออมีตัวเลขในใจเหมือนกัน ขอลอง
เดี๋ยวมัน
เฮ้ย หรือว่าสองร้อยสี่สิบ
คิดในใจ
เพื่อความแน่ใจ
เอาเพื่อความแน่ใจใช่เลยเหรอ
เฉลยแล้วเนี่ย
ไม่ต่างกันขนาดนี้เหรอวะ
เขียนชื่อพร้อม
เบอร์โทรศัพท์
เขียนชื่อแล้วก็
กด
ชื่อแล้วก็ชื่อแล้วก็ชื่อแล้วก็ครับรอบที่หนึ่ง
เอ๊ะพิมพ์ในมือถือไหมล่ะแต่ได้แบบของใครมันไม่เห็นคำตอบคนอื่นไง
อ่าได้ครับพิมพ์ครับ
อ่าไม่เห็นคำตอบคนอื่นนะ
พิมพ์นะครับพิมพ์ในมือถือเก็บได้เลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรกเราจะลองทั้งหมดหกรอบด้วยกันนะครับผม
ฮะ
อ่าโอเคโอเค
หกรอบนะครับแบบส่องมาเนี่ยมายืนข้างๆเนี่ย
เออ
ไอ้คิมเลี่ยมเหรอ
มองไม่เห็น
พี่ลองได้อ๋อรู้เลยอ๋อพี่มันเซ็ต
มีลองเลย อ๋อก็ก็ก็
ลืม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  โอเคครับทุกคนได้หมดแล้วนะครับ
อ่า
พร้อมนะครับ
ได้คำตอบละ
หันหลังครับผมหันหลังครับหันหลังมาให้หมดครับ
ใช่ไหม
ไม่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 ทราบ
เราเราเราจะทำได้ไหมคิดกัน
มาต่อครับ
ไม่ไม่ไม่คุยกันไม่คุยกัน
รอบนี้นะครับเราเราไม่คุยกันนะครับคุณต้องไอ้นี่ใส่กันเองลองกันเองนะครับผม
โอ้ย โอ้ โอเค
โอเค
กูไม่ต้องจับก็ได้
อ่าสักหน่อยแล้วกันจับสักหน่อย
เออ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย easy มัน easy
ขนาดนั้นเลยนี่มันก็เยอะนะหกร้อยเฟรมนะ
อ่า
อันนี้คือรอบที่สองนะครับ ชิบหายพี่ต้องเริ่มจดแล้วเดี๋ยวพี่จำไม่ได้ว่ารอบแรกเท่าไหร่จดก่อน
ไม่รู้
เอ
ได้มั่นใจมาก
มั่นใจมากเวลาเฟลจากหน้าแตกก็เยอะ
ไหนขอขยับหน่อยนิดนึงอ๋อ
มันดูมันก็ การันตีรู้เลย
ขนาดนั้นเลย
ไม่อยากคุยเยอะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวเดี๋ยวจะอายเขา
ผมว่าตัวตัว
เงียบๆดีกว่าเรา
เดี๋ยวเราดูนะไอ้พวกคุยเยอะๆอ่ะตอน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 จบอ่ะ
มันมันจะมีสุภาษิตอะไรนะอะไรอะไรที่ก่อนก่อนรู้ว่าเก่งไปหมดเลยแล้วพอเฉลยแล้วอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอน editor ตัดนะไอ้พวกคุยเยอะๆนะตอนจบแล้วก็จะใส่ขยี้
เออใส่ขยี้นะ เอาหันหลังหันหลังหันหลังเฮ้ยอย่าคุยกัน blind test ไม่มีก๊อปปี้คำตอบเอาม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 า
เฮ้ยขอขอลองก่อน
คำตอบครั้งที่สามครับรอบนี้
โอ้โห อันนี้รู้เลยเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปนะบอกไปนะ
ก็ได้
คิดว่าอะไร
อันเนี้ย สอง Hz อันนี้น่าจะสามสิบ Hz
เออบ้ามันมีแค่หกสิบ
อันนี้สามสิบ
หกสิบ
อันนี้สามสิบ
อ่ะสามสิบก็สามสิบ
อันนี้ยี่สิบห้าเลยอ่ะ
อ่ะยี่สิบห้าก็ได้
เหมือนดูหนังเลย
ไปเรื่อย
เดี๋ยวกลับไปอันแรกก่อนจำ feeling ไม่ได้
เฮ้ยห้ามหลอกห้ามหลอก
อันแรกมั่นใจด้วยดิไม่รู้ไอ้เหี้ยจำ feeling อันแรกไม่ได้แล้วน่ะ
และสองสองร้อยสี่สิบ Hz พี่ยังไม่ได้ลอง
หลังเริ่มแยกไม่ออก
แล้วตาลาย
เลขมันซ้ำกันไหมอ่ะแต่ละรอบ
ไม่รู้ ซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้ อาจจะไม่มีซ้ำเลยก็ได้ อาจจะอันเดียวไม่เคยปรับเลยก็ได้
เออ
พี่นงอาจจะปรับไอ้นี้ก็ได้ปรับปรับอะไรปรับคุณภาพก็ได้
เออว่ะ
เออ
คุณภาพเดียว
ขออีกรอบดิ
ไม่ไม่พี่ไม่พี่ไม่ยุ่งภาพกราฟิกใดๆทั้งสิ้นพี่ปรับแค่ Hz ถ้าพี่จะปรับพี่จะปรับแค่ Hz อย่างเดียว
หรือว่าจะจะไม่ใช่นะ
ลังเลลังเล
เฮ้ยใช่
ไม่อยากดูเยอะดูเยอะแล้วมันก็แบบ
ไม่ไม่
เอาง่ายๆถ้าพี่จะปรับพี่ปรับแค่ Hz พี่จะไม่ยุ่งใดๆทั้งสิ้น
ต่างยังไงก็ต่างหรือว่าเท่าเดิมวะ
พูดดีกว่า
หรือว่าน้อยกว่าเดิมวะ
พูดน้อยเนี่ย ตอนท้ายมันจะดูหล่อหรือไม่หล่อมันอยู่กลางๆ แต่ถ้าพูดเยอะเนี่ย ตอนท้ายมันมีแบบขึ้นเหวกับลงนรกไปเลยนะ
ยิ่งยิ่งพูดเยอะก็ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรมี footage ให้เขาไปขยี้เยอะ
อ๋อ
อย่าพูดเยอะดีกว่า
นี่เด็กอีสปอร์ตครับ
อ่าดีสปอร์ต
ถ้าคุณแยกไม่ออกคุณจะประหยัดเงินครับ แต่ถ้าคุณแยกออกครับ ไปซื้อได้ครับ อาร์ โอ จี นะไปโอเคยังเขียนคำตอบแหมขออีกทีเริ่มเริ่มเริ่มไม่มั่นใจ
ตอนนี้พอมั่นใจสองอันสองอันสามแต่อันแรกจำไม่ได้ แต่ก็คิดว่า เออความรู้สึกแรกเหรอวะ
เอาความรู้สึกแรก
จริงๆจริงๆเชื่อได้ว่ามันจะไปพลาดกันอันนิดนึงแต่ว่าอันหกสิบน่าจะตอบถูกกันทุกคน
เออสองสี่ศูนย์กับหกสิบอ่ะมันต้องถูกอ่ะ
โอเคไปหันหลัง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  เอามาต่อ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 อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยขอลองก่อนขอลองก่อน
อันนี้ถือว่าเป็นรอบที่สี่นะครับรอบที่สี่
ก๊อปไปเลย
จดนานนะ ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าแย่
จะอ้วกอะไรตอนนี้
ไหนขอขอดูคำตอบหน่อยครับขอดูคำตอบหน่อยครับขอดูคำตอบหน่อยครับ
โอเค
ขอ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 
แย่ยังไงวะ
ลืมไอ้ลืมไอ้อันกลาง
โอ้โห
แน่แหละกลางนี่
ที่มันแยกไม่ออกตาเริ่มลายวะพี่
ตอนนี้ทุกทุก Hz ลมลมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว
เออ
จำได้ปะจำได้ปะ
จำได้คิดคิดว่าได้
คิดว่า
ไหนไหนครับเติมเติมคำตอบหน่อยครับขอดูหน่อยครับ เด็กแม่นนะครับเด็กแม่น
เฮ้ยเราเราจะไม่ดูจอ
คิดว่าน่าจะถูกคิดว่าน่าจะถูก
น่าจะใช่ เราต้องเอามีดไอ้แชมเปี้ยนปีล่าสุดมาทับเนี่ย
เฮ้ย
มันใหญ่
เห็นนะเรียบร้อยนะโอเคครับหันหลังครับหันหลังครับหันหลังครับ
แล้วเดี๋ยวสมมติสมมติตอบผิดแล้วก็ไปตัดให้ถูกได้คนตอบไปแล้ว
เอาโอเคครับตอบผิดตอบให้ถูกอ่า
เฮ้ยขอขอก่อน
อ๋อคิวด้วยเฮ้ย
โอ้ยเรารู้อยู่แล้ว
เอาแย่งกันหมดเลย
ยี่สิบสี่จุดห้าเฟรมเนี่ยนะ
เออยี่สิบสี่จุดห้าเฟรม
เฮ้ยแต่ว่าในกติใน
อันนี้ยี่สิบสามจุดเก้าเก้าเจ็ด
ในกติกาเขามีสามอันนี่
มีสามอันครับมีสามอันครับหกสิบร้อยสี่สี่สองร้อยสี่สิบถ้าผมเดาทุกคนน่าจะตอบร้อยสี่สี่กับสองร้อยสี่สิบครับกันไม่ค่อยถูกแต่
อืม นี่เข้ามาข้างในเลย
เขาได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ด้วยเนี่ยเอาใครอยากลองครับใครมั่นใจก็เขียนได้เลยครับโอเคนะครับเรียบร้อยครับ
โอเคโอเค
โอเคครับหันหลังไปครับ
ไม่บอก
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายอันนี้ดีไหม
คิดว่ายี่สิบสามเหมือนเดิม อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่
นี่เนาะ เอาครับเรียบร้อยครับรอบสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกันหลังกินข้าวนะครับให้คาใจกันไว้ก่อน
อุ้ย ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้
อืม
เฮ้ยแบบแรกแบบแรก
แบบแรกเป็นคำตอบวันนี้แต่แต่ต้องต้องลองจับมัน
อื
รีบรีบตอบก่อนเลยเดี๋ยว
ม
โอเคโอเค
ตาลาย
ขอขอขออนุญาต
เดี๋ยวดูคำตอบนะครับ
คิดว่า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 เป็นอะไรครับอันนี้
ไม่ให้ดู
เฮ้ยพี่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 กรรมการเอง
เป็นมีดนะพิมเห็นเป็นมีดนะ
อ
ปั๊บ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 นี่เป็นไง
ื ม
ผมคิดว่า
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เราต้องแคปไว้ก่อนนะแล้วก็ส่ง
โอเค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 ได้คำตอบในใจแล้ว
ไงครับ
อะไรอะไรไม่อะไร
เฮ้ยอย่ายุ่ง
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เคยเป็นบ้า
เสร็จปุ๊บหมดนี่ดีมตอบถูกนี่คือทุกคนเลิกเล่นเกมได้เลยนะครับ
อ้าว กรรม
ดูกันครับว่าจะถูกกี่อันนะ
เขียนจอได้เลยครับไปเลยครับพิสิทธิ์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ลงมาได้เลยครับ
รอรอทุกคนครับ
อย่าลอกนะครับห้ามลอกนะครับ
ห้ามลอกนะครับ
เออไม่รู้ด้วยว่าถูกไหม
อยากกลับไปดูอันแรกใหม่มากเลยอ่ะไม่ดูอันแรกสุดเลย
ไปเขียนได้เลยเขียนได้เลยเขียนได้เลย
มั่นใจว่าถูกไม่ครบไม่หมดอ่ะ
เท่าไหร่เขาเขียนอะไร
อ่าตอบตอบเลยครับไปตอบเดี๋ยวไปดูคำตอบครับ
มันมีตารางนี่ เอาโอเคตอนนี้เดี๋ยวรอให้ทุกคนเขียนคำตอบแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันครับ
จะบอกอะไรว่าแค่เริ่มมามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ทุกคนอย่าแอบแก้ในมือถือนะครับ
อย่านะอย่านะซื่อสัตย์ในตนเองนะครับแค่หนุกหนุก
เยอะเหมือนกันแล้วอ่ะ
อยากแง้มๆดูอ่ะ
เอาไปครับใครคนต่อไป
แง้ม ถือไม้ให้ถือไม้ให้
ยื่นเลย
ยื่นไม้ไงยื่นไม้
แล้วไม่ไม่ยื่นนะนะ
อ๋อ
ยื่นไปทำไม
ยื่นไม้ไม่มีปากกา
นี่ตรงเป๊ะเหมือนกัน
โอ้โหตรง
มึงขีดได้เปลืองพื้นที่มาก
เฮ้ยเขาเริ่มต้นสองร้อยสิบ
เฮ้ยสองร้อยเก้าสิบเหรอ
ตอนนี้คือสามคนไม่เหมือนกันสักคนเลยนะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่หวยนะอันนี้อันนี้ frame rate นะ
แล้วมีกี่คนวะ
นี่ Hz นะ
เจ็ด
เจ็ดคนพอไหมเนี่ย
ขีดให้มันพอเจ็ดคนนะ
ขีดแคบ
ขีดแค่แค่เออพี่พี่พี่ขีดไปเลยก็ได้
อ๋อเริ่ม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 
เออ
เอ้ย
เริ่มประหยัดพื้นที่กันแล้วเหรอ
เออ
เออ
อ้าว
อ้าวได้แค่นี้
อ๋อเลยอ๋อ มันดังนี้ไม่ได้หรอมันทันหรอ
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เออให้ดูออกแล้ว
กลายดูเหมือนยากกว่าเดิมเลย
เออวะ
อ่าเลย
โอ้โห
เอ อ
เออช่องแค่นั้นก็ได้เอาไปเขียนไปเร็วเร็วเร็วได้ไปกินข้าว
อย่าบอกนะสตาร์ทสองร้อยสี่สิบนี่เรา
บอกเลยว่าอันนี้คือ
เราอะไรใช้คำว่าเราไม่ได้เราไม่เหมือนกัน
ลืมคำตอบ
ไหนขอแอปส่งคำตอบหน่อยครับ
เฮ้ยคำตอบแรกเหมือนกันเลยว่ะ
อืมโอเค
ฉีกที่สุดแล้วคนนี้
เชื่อว่าเราลองกันอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะแบบมีสับสนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติวางสามจอเรียงกันอะแยกออกหมดเลยตอบถูกหมดทุกคนเลยอันนี้การันตีได้เลย
มันต่าง
มันต่าง
อันนี้คิดว่า
ใช่มันต่าง
มีให้เปรียบเทียบ
คิดว่าที่มันยากคือมันจำ feeling ไม่ได้
ใช่ มันจำ feeling ไม่ได้แค่นั้นแหละแต่ถ้าสมมติเอาสามจอมาวางเรียงอะตอบได้แน่นอนเอางี้เดี๋ยวพี่จะมีอีก stage หนึ่งให้เราลงมาเดี๋ยวพี่จะวางสามจอและให้ทุกคนมาหย่อนกล่องเลยว่าหกสิบ สองร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เอาเปล่าเป็น อี พี หน้าเป็น อี พี หน้าใครสนใจเออเอาเปล่าเพราะเชื่อได้ว่าถ้าสมมุติเป็นแบบนั้นอ่ะคิดว่าน่าจะตอบถูกกันทุกคน
จริงๆอ่ะถ้า challenge อ่ะคือหลายๆคนจะชอบบอกว่าแบบหกสิบถึงสองร้อยสี่สิบอ่ะคนใช้ทั่วไปจะอยากรู้ว่าห้าร้อยสี่สิบอ่ะเป็นยังไงแต่ไม่มีจอครับตอนนี้
ฮะห้าร้อย
หาได้ครับถ้ามีคนอยากดู
ห้าร้อยสี่สิบเหรอ
พี่หาให้ได้
ใช่ใช่
เอออยากอยากลอง
แต่ไม่มีจอนะครับใครเออมีแบรนด์หนึ่งที่มันมีจอห้าร้อยสี่สิบ Hz ครับผมคุ้นๆ
ยี่ยี่ห้อเหมือนยี่ห้อนี้ป่ะ
เออคล้ายกัน อาร์ อาร์ ทุกอย่างลงท้ายด้วยตัว
โอเค
G ก็ลองส่งมาได้ครับ
แค่โทรไปเขาก็ส่งมาให้แล้วไม่ไม่ต้องพูดขนาดนั้น
<laughs>
เออเอาเป็นว่ารอบหน้าใครอยากดูสองร้อยสี่สิบ Hz กับห้าร้อยสี่สิบ Hz อ่ะต่างกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจัดให้ถ้าสมมติมีคนอยากดูอีกเออเชื่อไหมว่ายังไม่มีใครตอบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เฮ้ยไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงดิ
ใช่ครับ
ไม่มีเมื่อกี้เห็นคำตอบแล้ว
มาครับเราจะเฉลยกันนะครับเราจะกาอันที่ผิดเท่านั้นนะครับผม อันแรกนะครับผิดครับ
หกสิบ Hz พี่ดีมอ่ะ
หกสิบ Hz
<coughs> อันแรกพี่ดีมตอบหกสิบ Hz อ่ะ
อ้าว อันที่สองเอ้ยอันที่สามดิสองสี่สองสี่สองสี่นะครับ อันที่สี่นะครับปื๊ด ก็สองสี่เหมือนเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนค่าอุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ยคิม
เชี่ย
ผมว่าผมน่าจะพลาดอันท้ายเลย
หกสิบถูกหมดทุกคนครับ
อันล่างพี่อันล่างอันล่าง
อัน
ของเมฆ
อ๋อแล้วก็หกสิบอันนี้ตอบถูกกันหมดอันสุดท้ายมันคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ มา
อืม
คนนี้เกือบนะเนี่ยถ้าสรุปเอาแบบง่ายๆเลยนะถ้าตัดดีประมาณหนึ่งคน หกสิบ Hz อ่ะทุกคนจะตอบได้ถูกหมดเลยอันนี้คือเห็นชัดจริง ใช่ไหมแยกแยกแบบแยกออกจริงใช่ไหมแต่อันนี้อาจจะยังไม่เคยแบบไม่เคยได้เล่นเกมบ่อยก็เลยอาจจะแยกไม่ออกแต่สุดท้ายพอดีมาดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะสองร้อยสี่สิบมาหกสิบอ่ะอันนี้เห็นความแตกต่างกันชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่คนจะสลับกันก็คือรอบที่สามกับรอบที่สี่เพราะรอบเนี้ยมันสองร้อยสี่สิบเท่ากันทั้งคู่ไม่ได้ปรับใดๆเลยหมายความว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกับสองร้อยสี่สิบอ่ะต่างกันน้อยมากถ้าไม่ได้แบบวางข้างกันเออน่าจะประมาณนี้ที่เหลือแยกกันออกกันหมดอันนี้สี่แต้มครับอันนี้ห้าแต้มครับอันนี้
ใช่ใช่
สามแต้มครับอันนี้ห้าแต้มครับอันนี้สี่แต้มครับ The Winner คือห้าแต้มนั่นเองโอเคป่ะรอบหน้าใครอยากให้เล่นอีกคอมเมนต์มาเอาจอกี่ Hz เดี๋ยวผมไปหามาให้โอเคตามนั้นไปละครับ